สวัสดีค่ะก็มาเจอกับช่องรัชนีงานผ้า handmade อีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เราก็จะมาทำเสื้อแบบมีแขนในตัวนะคะ เสื้อแขนในตัวค่ะสำหรับเสื้อตัวนี้ก็เอาใจคนอ้วนอีกแล้วนะคะ รอบอกนะคะประมาณห้าสิบนิ้วนะคะ รอบอกห้าสิบนิ้ว เป็นเสื้อคอกลมค่ะ เน้นกุนที่คอนะคะ ชายเสื้อเราจะปล่อยเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ไม่ได้พับนะคะ แต่ถ้าใครจะพับก็ได้นะคะ พับแล้วก็เย็บค่ะก่อนที่จะไปดูขั้นตอนและวิธีการทำก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่อง YouTube แล้ว แล้วก็เข้าไปติดตามแล้วก็กดถูกใจให้เพจรัชนีงานผ้า handmade ด้วยนะคะ ไปชมขั้นตอนและวิธีทำกันเลยค่ะ ตัดผ้าออกมาสองชิ้นนะคะ แล้วเราก็พับกึ่งกลางค่ะจับริมผ้าให้เสมอกันนะคะ อันนี้จะเป็นสันทบนะคะ วัดต่ำลงมาจากมุมนี้นะคะ สิบเซนติเมตรค่ะ แล้วก็วัดออกด้านนี้อีก สิบเซนติเมตรค่ะ แล้วเราก็โค้งคอเสื้อค่ะวัดเส้นลดไหลลงมานะคะ สองเซนติเมตรค่ะ ขีดเส้นลดไหลค่ะ วัดเส้นแขนลงมานะคะ สิบห้าเซนติเมตรค่ะ วัดเข้ามาจากจุดนี้นะคะ ห้าเซนติเมตรค่ะแล้วเราก็โค้งใต้รักแร้นะคะ แล้วก็โยงเส้นนะคะ จากมุมใต้รักแร้มาหาชายเสื้อค่ะ ตัดแบบเสื้อออกมาค่ะ ตามรอยชอล์กที่เราขีดเลยนะคะ ตัดเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็กางเสื้อออกมาดูค่ะเราจะมาตัดผ้ากุ้นกันต่อเลยนะคะ สำหรับผ้ากุ้นเราจะตัดเป็นผ้าเฉียงนะคะ เป็นมุมฉากแบบนี้นะคะ เราก็ตัดตามรูปเลยค่ะ ขนาดความกว้างประมาณ สามเซนติเมตรนะคะแล้วเราก็ตัดผ้ากุ้นออกมานะคะ ตามเส้นที่เราขีดเลยค่ะ เราจะมาเริ่มเย็บกันเลยนะคะ โดยการต่อไหล่ค่ะ เอาผ้าด้านถูกกับด้านถูกประกบกันนะคะ ต่อไหล่เสร็จทั้งสองด้านแล้วนะคะ เราก็จะมาคุ้นคอค่ะ พับปลายกุ้นเข้ามานะคะ แล้วก็วางบนคอเสื้อค่ะ แล้วก็เย็บค่ะ เย็บเข้ามาประมาณหนึ่งตีนผีนะคะ เย็บให้รอบคอเสื้อเลยค่ะ เมื่อเราเย็บถึงจุดนี้แล้วนะคะ เราก็วางผ้านะคะ ทับลงไปเลยค่ะ ทับลงไปบนจุดเริ่มต้นเลยนะคะ เมื่อเราเย็บผ้ากุ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ กลับผ้าด้านผิดขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ตลบผ้ากุ้นมาด้านหลังค่ะ พับผ้ากุ้นมาหนึ่งครั้งนะคะ พับเข้ามาหนึ่งครั้ง ครั้งที่สองเราก็ให้หุ้มตะเข็บค่ะ ทำแบบนี้ให้รอบคอเสื้อเลยนะคะ แล้วเราก็เย็บค่ะ เมื่อเราพับผ้ากุ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เย็บค่ะ เย็บให้รอบคอเสื้อเลยนะคะ เมื่อเราเย็บผ้ากุ้นคอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็พับปลายแขนเย็บค่ะ ดูตามรูปเลยนะคะ แล้วเราก็ทำทั้งสองข้างเลยนะคะสำหรับปลายแขนค่ะ เย็บปลายแขนเสร็จทั้งสองข้างแล้วนะคะ เราก็จะมาต่อด้านข้างค่ะ ด้านข้างนี้เราก็ต่อทั้งสองข้างเหมือนกันนะคะ แล้วใครมีจักรโพงก็นำไปโพงได้นะคะ เมื่อเราต่อด้านข้างเสื้อทั้งสองข้างเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับเสื้อตัวนี้ ส่วนชายเสื้อนะคะ เราไม่พับเย็บนะคะ ใครอยากพับก็ได้ค่ะ